เราอยู่กับ สี่ พิธีกรที่แซ่บที่สุดนะครับ กัน-แก้มโดมตั้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออีกทีได้ไหมคะ แนะนำตัวแบบตะกี้ได้ไหมคะ
เออ
เดะ
พบกับพวกเราในรายการสี่โพธิ์ดำ
สี่โพธิ์ดำ
รายการที่เราจะมาร้อง
เล่น
เต้น
ฮา พบกันทุกคืนวันพุธสี่ทุ่มยี่สิบทางช่องวัน
พรุ่งนี้เจอกันวันแรกครับผม
เย้ ขอขอเพลงด้วยค่ะ เพลงในรายการนะคะร้องไงนะ
สี่โพธิ์ดำพวกเราคือสี่โพธิ์ดำสี่โพธิ์ดำเรามาแล้วสี่โพธิ์ดำสี่โพธิ์ดำพวกเราคือสี่โพธิ์ดำสี่โพธิ์ดำยังไงก็สี่โพธิ์ดำ
แทม
โอ้โห
มีท่าจบด้วย
ทุกอย่างดีหมดเลย
ครับ
ฮะ
แต่ไม่ทราบว่าพวกคุณขอลิขสิทธิ์ดิฉันหรือยังคะ
โอ้โห
วันบันเทิง
วันบันเทิง
เราใช้มานะคะ
มันบันเทิงแย่งค่ะ
ออฟ วันบันเทิง
บันเทิงพวกเราคือวันบันเทิง
วันบัน
เดี๋ยวก่อน
เอ้ยอย่าเพิ่ง
เนี่ยไปง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่เอาง่ายๆอย่างเงี้ย
ความรู้สึกเหมือนโดนขโมยในโฟร์แชร์เลยอ่ะ
พี่ร้องก่อน
เออ
พี่ร้องก่อน พี่เป้
ไม่คือ
พี่ร้องก่อนแต่เพลงแต่งมาเพิ่ม
เดีย
แต่ง
แต่งเพลงหนูแต่งกันมานานมากมีร้องมีแรปมีอะไรอย่างงี้
ทุกวันนี้คนเข้าใจว่าสี่โพธิ์ดำไปเอาเพลงวันบันเทิงมา
ถูกต้องเพราะว่าในตามกฎหมายถ้าใครออกอากาศก่อนนะคะอันนั้นคือเป็นลิขสิทธิ์เรา
ตีนะคะตอนนี้
อ่าเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
อ่าเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
กำลังจะออกอากาศแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับแต่ละคน
โอ้ย
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากพรุ่งนี้นัดกันแล้วว่าจะไปดูพร้อมกัน
บ้านใครบ้านใคร
บ้านพี่กันครับผม
บ้านกัน
เพราะพี่กันไม่เคยไปบ้านใครครับ
ค่ะใช่
บ้านเขา
เขาไม่เคยไปที่อื่นนอกจากบ้านเขา
อ๋อ ทำไมทำไมกันถึงไม่เคยไปบ้านใครอะคะ
คือ
ไม่ให้ไปอะค่ะ
ที่ไม่ใช่ บ้านของเล่นเยอะอยู่แล้วฮะ
ใช
อ๋
ก็ทุกคนจะแบบว่ามาชอบ
่
อ
มาดูอะไรอย่างงี้กันที่บ้าน
อ่าฮะอ่าฮะใครตื่นเต้นที่สุดในสี่คนนี้เคยคุยกันไหม
อุ้ย
ผมว่าผมอะ
พอๆกัน
ผมว่าผม ผมว่าผมพี่แก้มอะใหม่อ่ะคือเรื่องพิธีกรอ่ะคืออย่างอย่าง
ทุกคนตื่นเต้นหมด เออเราไม่เคยเป็น
อ่า
โดมกับตั้มเนี่ยเคยเป็นพิธีกรมาแล้ว
อ่ะอืม
อืม
อ่
ครับ
แต่ผมพี่แก้มเนี่ยเป็นครั้งแรกในการทำงานแบบพิธีกรครับก็
า
อ
ใช่ค่ะ
เลยแบบตื่นเต้นนิดนึ
อ๋อฮะ
ื
ง
อ๋อฮะวรานี่เขาพิธีกรเยอะเนาะ
ม
ใช
ใช่ไหมเขาคงไม่ตื่นเต้นแล
่
ก็รอวันบัน้เทิงอีกสักอันหนึ่งครับ
ว
โอ้โห
อ๋อเป็น
แคนแคนใครอ่ะ
อ่าวันนี้ขอบคุณครับเต้า
คืออยากจัดกับออฟ
อย่าอ๋อ
ไม่ได้อยากจัดกับพี่อยากจัดกับออฟอยากจัดกับออฟอ่ะนะคะถามถึงรายการนี้หน่อยนะคะถามถึงคำนี้ดีกว่าสี่โพธิ์ดำ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยก็คือมีหลายคนพอจะทราบแล้วแต่ความจริงแล้วสี่โพธิ์ดำนะคะใครคือโพธิ์ดำบ้างแล้วทำไมโพต้องดำด้วย
ครับ
คือจริงๆโพดำอ่ะคือทุกคนจะชอบคิดว่าแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นแบบว่าแซวเรื่องสี
สี
เรื่องสีผิวหรือ
ผิว
ผิว
เปล่า
ครับ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
มันคือ
เหรอ
ไม่ใช่จริงเหรอ
ก็ใช่ด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องถือว่าเป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็ก
ก็ไม่คือจริงๆมันเป็นชื่อแบบมันคล้ายๆล้อกันแต่ว่าที่จริงๆแล้วอ่ะความหมายที่แท้จริงของคำว่าสี
อ๋อ
ฮะ
โพธิ์ดำคือเป็นไพ่ที่ใหญ่ที่สุดในสำรับไพ่
เอ
ใช่ดอกไพ่ก็คือดอก
ใช่
อ
โพธิ์ดำเนี่ยคือดอกที่ใหญ่ที่สุด
แต้มเยอะ
ฮะ
ใช
สุดแต้มสูงสุดอะไรเงี้ยฮะ
่
อ๋อ
อืม
แล้วก็ที่ที่สำคัญรายการนี้เนี่ยมีไพ่ที่เป็นไพ่ไม้ตายไพ่เด็ดด้วย
ใช่ครับ
ถูกไหมคะ นั่นก็คือ
มี
ไพ่
แขกรับ
แขกรับเชิญ
แข
เชิญ
ไพ่
กรับเชิญ
มันเป็นไพ่
พิเศษ
ถูกต้อง
พิเศษ
ของแต่ละ
เป็นไพ่ใบพิเศษของพวกเรา
ใช่
อ๋อฮะอ๋อ
ค่ะที่แต่ละวีก็จะไม่ซ้ำกันแล้วก็
อ่า
อืม
รวมไปถึงเขาก็จะได้มาร่วมร้องเพลงคือพวกเราจะร้องเพลงของศิลปิน
ครับ
ใช่
แล้วเป็นการ arrange ใหม่ด้วย
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อ นี่เขาบอกว่ารูปแบบรายการนะครับ คือเราพูดกันทุกวัน โปรโมททุกวันว่ารูปแบบรายการคือ
ค่ะ
Sing Show
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
Sing Show นี่หมายความว่า
คือพวกเราเป็นนักร้องกันอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ครับ
ครับ
เป็นนักร้องอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ปกติแล้วชีวิตประจำวันเราก็จะมีการพูดคุยกันที่สนิทสนมกันแล้วก็
ใช่
อืม
มีมันดูแล้วมันสนุกสนานนะคะ
เรียกว่าดึงนิสัยความเมาส์มอยของพวกเรามา
อ่
อ่า
การพูดคุยกันแล้วมันเฮฮาสนุกสนาน
า
อ่าฮะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยเอ้ยลองร้องเพลง
มาผสมกับการร้องเพลง
ร้องเพลงด้วย
ใช
ด้วย
พูดคุยแบบสนุกสนานไป
่ค่ะ
คือ sing show หมายถึงว่าโชว์ไปด้วยแล้วก็ร้องเพลงไป
ด้วย
ถูก
ด้วย
ถูกต้อง
ต้องค่ะ
sing show ไม่ได้หมายความว่าทุกคนโสดแล้วมาโชว์ไม่ใช่ sing ไม่ใช่โสดไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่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 ใช่ครับไม่ใช่ครับ
sing a song sing a song
อ๋อโอเคโอเค
sing a song ครับผม
อ่ะทีนี้นะคะสี่คนทำการบ้านหนักมาก
เออ
ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าก็เป็นพิธีกรเต็มตัวครั้งแรกด้วยแต่
ครับ
ใช่
นอกนั้นยังต้องใช้ศักยภาพทักษะอื่นๆใช้ทักษะอะไรอีกบ้างนอกเหนือจากการร้องเพลงที่คุณเป็นเดอะสตาร์กันอยู่แล้ว
อืม
เยอะมากครับการ
เยอะมากครับ
จริง
ครับ
เป็นพิธีกรนี้ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยว่าแบบใครจะมาเป็นตั้งแต่แรกก็ได้คือ
มันละเอียดยิบย่อย ครับ
ใช
ต้องต้องฝึกฝน่เยอะมากตั้งแต่เรื่องของการพูดนะฮะเรื่องของการแบบเรียบเรียงต่างๆในหัวสมองว่าเฮ้ย
ครับ
อืม
ต่อไปลำดับต่อไปต้องพูดถึงเรื่องอะไร
ใช่
ครับ
มีการเรียบเรียงว่าเฮ้ย
ค่ะ
จากหนึ่งจากสองจากสามเนี่ยมันต้องมันต้องเรียงไปยังไง
ใช่
อ่า
แล้วที่สำคัญคือเราไม่ได้พูดกันเองแค่
และคำที่สื่อสารน่ะ ใช่
ครับ
แค่สี่คนเพราะว่าเรามีแขกรับเชิญต้องคุยกับเขาต้องไม่ทิ้งเขาต้องเป็น
อ่า
ใช่
เจ้าบ้านให้เขาที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช
และที่สำคัญพี่บอยพูดเสมอว่าห้ามทิ้งคนดู
่
ใช
ครับ
ต้อง
่
เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดเราจะ
ค่ะ
balance ยังไงกับแขกรับเชิญด้วยกับคนทางบ้านด้วยอะไร
อ่
อ่า
เงี้ยมันก็
า
ฮะ
ยากอยู่
แล้วก็ balance กับตัวพวกเราเองด้วย คือบาง
ใช่
ใช่ค่ะ
คนมีความรู้สึกว่าอุ้ยทำพิธีกรไม่ยากหรอกเพราะว่าเขามีสคริปต์ให้อยู่แล้ว
อืม
อ่า
แต่ความจริงแล้วไม่
อ่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
คือสคริปต์เป็นโครงเท่านั้นค่ะ
งี้งี้ต้องถามต้องถามแต่ละท่านนะฮะว่า ฝึกด้านไหนเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษ แต่ละคน
โอ้เยอะครับ
ก็เรื่องจังหวะ
ก็ต้องไปทำ
การพูด
ต่างๆ คือการพูดคือการพูดหนึ่งอย่างเลยคือ
การพูด
ถ้าจะเป็นพิธีกรที่ดีก็คือต้องฟังตัวเองด้วย
ครับ
คือแก้มแก้มเป็นคนที่แบบว่า
อืม
เป็นคนที่ จะนึกไปก่อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
คือต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะ เวลาเราจะพูดทุกๆอย่างแหละไม่ใช่เฉพาะการเป็นพิธีกร
ใช่ครับ
ครับ
ทุกๆอย่างเราต้องอยู่กับปัจจุบันอยู่กับ
ใช่
สิ่งที่เราอยู่ตอนนี้ มันจะได้มีสติคอยรับฟังสิ่งรอบข้าง
ใช่ ใช่บางทีแบบ
อืม
เนี่ยค่ะ
เป็นว่าแบบกำลังเนี่ยฟังพี่แก้วอยู่เงี้ยแล้วก็นึกตามไปจนแบบเฮ้ยเอ้าแล้วของเรา
อืม
อ๋อ
แล้วของเราอะไรของเราอะไรของเราอะไรเอ้าเลยไปแล้วอะไร
อ่าฮะ
มันต้องฟัง
ต้องมีสมาธิ
ต้อง
กัน
ด้วยฮะ
มีสติ
ใช่ค่ะ
สมาธิแล้วก็เรื่องของการการมองกล้องด้วย
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับ
อืม
คืออันนี้เนี่ยเป็นการเป็นการที่เรามารู้ทีหลังว่าเฮ้ย แรกๆเนี่ยเรามองแต่คนดู
ใช่
ครับ
สื่อสารกับคนดูในห้องส่งอย่างเดียวว่าเฮ้ยเราจะสื่อสาร
พูดกันเอง
อืม
อะไรยังไงแต่ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาถ่ายทอดสดเนี่ยมันคือการถ่ายผ่านกล้องมาเนี่ยแล้วคนดูทางบ้านต้องต้องรับ message จากเราด้วย
ใช่
ครับ
สิ่งสำคัญคือเราต้องมองกล้องสื่อสารกับกล้องด้วยนั่นคือ
ค่ะ
อืม
สิ่งที่เราต้องฝึกเพิ่มเติมด้วย
คือเรารู้สึกว่าคุณสี่คนไม่น่าจะยากเพราะว่าสนิทกันอยู่
ใช่
อืม
แล้วด้วยแล้วก็
ครับ
สี่คนก็เป็น entertainer อยู่แล้วด้วย
อ่า
ผมว่าความสนิทบางทีก็ยาก
เออ
ยังไงฮะ
เพราะเราเราจะรู้กันเองเราจะคุยกันเองว่าแบบ
อ่า
อ่า
สนิทกันไงเรารู้ของเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคำมันก็จะไม่สื่อสารไปถึงคนอื่น
ค่ะ คุณมีมุกส่วนตัว
อ๋
ใช่
ที่คนทางบ้านไม่เข้าใจ
อ
ใช่ครับ
อย่างเช่น
ใช่
อย่างเช่นอย่างสมมติว่าผมแบบว่าเฮ้ยเมื่อวานนี้ อ่ะรู้กันแต่คนทางบ้าน
ไม่รู้ละ
แกอะไร
ไม่รู้ อ่ะรู้อะไรกันคุณสิ
เมื่อวานนี้แกไปทำอะไรมาไม่เห็นรู้เลยคนบ้านเรารู้กันแค่นี้ใช
ใช่เราต้องขยายให้คนอื่นได้ฟังว่าแบบ
่
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะเรื่องราวหนึ่งสองสาม
ว่าอย่างเมื่อวานนี้ตั้มไปเจอนี่นี่นั่นนั่นนั่นต้องบอกให้หมด
อ่า อ่า
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อะไรอย่างนั้น
ต้องอ๋อต้องขยายความให้หมด
เออ
ว่าไปกับใครอะไรยังไงที่ไหน
ใช่ ใช่
แล้วไปกับใครครับไปกับใคร
เมื่อไหร่ เออสรุป
ก็ไปกับคุณพ่อคุณแม่ครับ
อ่า
โอเค เห็นไหม
ขยายไม่หมดนี่
เห็นไหม
ก็โอนะก็โอ
โอเค
ยังไม่หมด
ตั้มบอกไม่หมดเหรอคะโดมตั้มบอก
ไปกับพวกเราด้วยเพราะ
ไปกับพวกเรา
อ๋
ว่าพวกเรา
เมื่อวานเราไปเจอมา
อ
เราทำงานอะไรอย่าง
อะไรอย่างงี้
อ๋ออ่า
เงี้ย
เออ
ฮะอ่าฮะทีนี้นะคะบอกว่าคอนเซปต์รายการก็คือร้องเล่นเต้นหา
ค่ะ
อืม
นะคะเต้นด้วย
เต้นด้วย
สี่คนนี่สายเต้นเลยนี่
อ๋อแน่นอน
โอ้ยเดอะสตาร์สายเต้นดิฉันจำได้ตอนดิฉันเชียร์ทุกสี่คนสายเต้น
ครับผม
อ่า
เออ
โดยเฉพาะโดมเลยค่ะ
เป็นยังไงโดม
โดมแดนซ์
เนี่ยเต้นจนเข้าโรงพยาบาลเนี่ยนะ
ยังไงยังไง
ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นการสร้างสีสันให้กับรายการคือนอกจากมีการร้องเพลงแล้วมีการพูดคุยแล้วมันก็ต้องมีอย่างอื่นอย่างเช่นสมมุติว่าแขกรับเชิญเขาแบบมีเพลงที่ต้องเต้นอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
อ่า
เราก็ต้องไปเต้นร่วมกับเขาด้วยร้องกับเขาด้วยอะไร
ใช่
เพราะฉะนั้นนอกจากการฝึกพูดแล้วเราต้องฝึก
เงี้ยครับ
การฝึกพูดเหรอจ๊ะ
เต้นฝึกเนี่ยเห็นไหม เราต้องฝึกไงเพราะถ้าเราไม่ฝึกมันจะเป็นฝึกใช่ไหม
ขอทีขอที อ๋อ โอเค
เราต้องฝึกพูด
อ่า
ฝึกพูดแล้วเราก็ต้องฝึกเต้นด้วย
ฝึกเต้น
อ่า
ร้องเราก็ยังต้องพัฒนาอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ใช่ครับ
เหมือนกันด้วยครับเพราะว่าแขกรับเชิญแต่ละวีคไม่ธรรมดาไม่มีสิ่งอะไรไม่
เออ
ถูก
ธรรมดา
นี่นี่
spoil แขกรับเชิญหน่อยได้ไหมอ่าอย่างนี้อย่างนี้
อย่าง
อ่านี่นี่นี่
ภาพที่เห็นอันนี้ที่ให้ไปเก็บเบื้องหลังด้วย
นี่คือ
ครับอันนี้คือ
คือเป็น
คนนี้เลย
เทป
เทป
ค่ะ
พี่บี้
พี่บี้นะฮะ
ครับพี่บี้
โอ้โหพี่บี้มา
ครับผม
เป็นยังไงบ้างเทปนี้
ช่วงใกล้วาเลนไทน์เลยฮะอันนี้
อ๋
ใช่
เออ
อ
โดนมากๆใครที่แบบว่าเป็นแฟนพี่บี้นะครับต้องติดตามเพราะว่าพี่บี้เนี่ยมีหลายๆมุมที่ยังไม่เคยเห็นกันนะครับ
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นมุมฮาที่แบบว่าพวกเราได้ได้ร่วมฮากันแน่นอนอ่ะ
อืม
อ่า
ครับ
อ่า
นะครับผม
ฮะอ่าฮะ
นี่
แล้วแต่ละโชว์นี่กว่ากว่าจะออกมานี่
นี่ โอ้
นานไหมคะเพราะว่าคือต้องมีทั้งเพลงด้วย
เป็นไงฮะ โอ้โห
ครับ
มีโชว์มีบางทีมีละครด้วยยัง
เออ
ใช่
ไงคะขอซียูตาคุณแก้มวิเชียรเลยค่ะแต่ละโชว์เป็นยังไงคะทันที
คือ react นี่แบบว่าชัดมาก
เรียกเหมือนแบบไม่พอใจเลยกัน
มากเลยค่ะ
พี่แก้มพูดซิยังไง
ไม่ใช่คือจุดๆนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ไม่เคยทำมาก่อนคือการเป็นพิธีกรแล้วก็
ครับ
ต่างๆโชว์ต่างๆเราเลยต้องซ้อมหนักมากค่ะ
อืม
ก่อนที่เราจะถ่ายจริงๆเนี่ยเราไปเราซ้อมกันแบบว่า หลายครั้งมากเพื่อที่จะให้ออกมาแล้วคนดูชอบในสิ่งที่พวกเราทำแล้วพอเวลาถ่ายจริงเราก็ถ้ามันไม่ดีจริงๆเราไม่ปล่อยออกมา
ครับ อ่า ครับ
จริง
เพราะฉะนั้นเรา
อืม
คัดแล้วคัดอีก
คัดแล้วอืม
เออ
เดี๋ยวนะของเราของเราของดีต้องดูที่ช่องวันนะคะ
เดี๋ยวนะคะถ้าไม่ดีจริงเราไม่ปล่อยออกมา
อ่า
ถูก
หมายถึงว่าคุณบอยถกลเกียรติไม่ปล่อยออกมาถูกไหมคะแล้วก็ทีมงานไม่ปล่อยออกมาแน่นอน
ถูกต้องเพราะว่าพี่บอยไปไปไปคุมเองค่ะ
ไปคุมด้วยครับ
อ่า
ตั้งแต่ซ้อมเลยค่ะ
ใช่
นี่
ตั้งแต่ซ้อมเลยครับ
อันนี้ก็คือโชว์แต่ละโชว์เนี่ยมีการคิดช่วยกันคิดช่วยกันส่งมุกสดอะไรไหมฮะ
มีค่ะ
มีครับ
มีครับแน่นอนครับ
มีมุกของเราเองไหม
คือผมจะบอกว่ามุกที่เกิดจากพวกเราเองเนี่ยมันจะเป็นมุกที่แบบมันเข้าปากพวกเรามากกว่าแล้วบางที
ใช่
อ่า
เล่นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันฮามันฮาขึ้นแต่ว่าเราก็จะจะคงสคริปต์ที่เขาเขียนเอาไว้
เขียนมา
ใครใครมุกเยอะสุด
ก็
พ่อกันนะผมว่า
พอกันฮะ
แต่ละคนมันจังหวะแต่ละคนไม่เหมือนกันอะ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บจับ
ใครมุกแป๊กสุด
จะจะเป็นมุกที่แบบแล้วแต่
แป๊กสุดจะเหรอ
มันจะมีคนละทางอ่ะ
อ่ายังไงยังไงขยายความนิดนึงน้องโดม
อย่างผมก็เป็นตลกสังขาร
โอ
ฮะ
เป็นแบบ
้น้องโดมคงจะ
อะไรอ่ะ
ไม่สังขารเรา
หล่อ
พูดเรื่องหุ่นเรื่อง
อะตลก
อ๋อ
เราอะตลก ก็จะมีแบบแต่ละคนจะมีทางของตัวเองกันไปอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
โดมตลกสังขารแต่ว่า
แหม่ตาม
ครับ
ตั้มวราวุธเขาตลกหล่อ
ใช่ครับตลกแบบหน้าตาดีครับ
น่าจะดีอะไร
ครับผมอันนี้ไม่เถียงครับ
อย่าไม่เอาสิอย่าไป spoil น้องอย่างนั้นดิ
เราต้องพูดความจริงกัน
ฮะ
อ่ะแล้วอย่างอย่างการตลกยังไงคะ
เอ่อตลกลื่นครับผม
เลื่อนยังไงอะเลื่อนเลื่อนบนเวทีเหรอ
เดี๋ยวแก้มหันควับเลย
ไง
หรือไง
ลื่นคือแบบแผลไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยฮะ
อ๋
คือแบบสามารถ
นะครับ
อ
ไหลไปได้เรื่อยๆเขาเป็น
ไหลไปเรื่อยๆ
ตลกปลาไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เอ๊ะยังไง
อันนี้
ยังไง
เอ๊ะยังไง
ปลาไหลมาใช้กับอย่างอื่นหรือเปล่า
เป็นตลก
อันนี้คือพี่แก้ม
เออปลาไหลงอน
คือคือ
ชม
ไม่เข้าใจ
คือชมผมหรือว่า
ชม
ชมชม
คือชื่นชมเขาสามารถแบบสมมติว่าคนนี้แบบนิ่ง dead air อะไรอย่างเงี้ยสามารถตบเข้ามา
อ๋อ
แผลได้เป็นคนแผล
ได้
เดี๋ยวนะแต่ปกติคำว่าปลาไหลเขาไม่ใช้กับตลกนะ
เออ ไม่ลื่นไหลลื่นไหล
การตลกกับปลาไหลมันจะเป็นเหมือนผู้ชายเจ้าชู้หรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
ลื่นไหลเจ้าชู้นี่ไม่รู้แต่ว่าลื่นไหล
อ๋อเหรอเหรอ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันนะคู่นี้
คือคำว่าไม่รู้นี่คือเหมือนสายตาคือเหมือนคุณรู้
รู้แต่ไม่บอก
อ่ะอ่ะแล้วแก้มแก้มวิ
นั่นแหละค่ะ
เออ
ชญานีเนี่ยแหละคะ
ตลกดีงามค่ะ
เดี๋ยวก่อน พูดเอง
พี่แก้วนี่เขาเรียกว่าเป็นตลกแบบว่าหน้าสวยตลกแบบหน้าตาแบบ
ตลกดีว่า
อ๋อเหรอหรือว่ายังไงเหรอ
เออเออ
แบบหน้าใจคงแบบชิคๆไว้
อ๋อ ตลกจิก
ผมจะบอกนะครับว่าพี่แก้มเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก
ฮะ
ครับ
สวยจริงๆคืออยากให้
ยังไง
จริง
ดูในรายการนี้เขาเขาจะสวยเป็นแบบทวีคูณที่คุณเคยเห็นเขาอะ
ทุกตอนทุกตอน
ใช่
คุณเคยเห็นเขาเดอะสตาร์ตอนประกวดเดอะสตาร์อะไรนะ
สี่
สี
เดอะสตาร์สี่แล้วคุณลองไปเปิดทีวีเอาสองเครื่องมาเลยนะ
โอ้โห
เปิด YouTube นะ
ครับ
แล้วอีกเครื่องหนึ่งเปิดดูรายการสี่โพธิ์ดำนะฮะ
ฮะ
โอ้โห
ช็อกผมว่ามันแบบเฮ้ย คนเดียวกันนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณตั้มวราวุธคุณเป็นเดอะสตาร์ปีไหนนะ
อันนี้จริง
เก้าครับ
อ่าอยากให้คุณผู้ชมนะคะเปิดสองช่องค่ะ น้ามีทีวีสองเครื่องค่ะเครื่องหนึ่งนะคะตอนดูที่ตั้มวราวุธประกวดเดอะสตาร์เก้าและอีกเครื่องหนึ่งนะคะดูสี่โพธิ์ดำค่ะแล้วคุณผู้ชมจะ ช็อกค่ะ
ใช้คำเดียวกันคนเดียวกันนี้
ไม่เราต้องมีพัฒนาการค่ะ
ถู
พอเราโตขึ้นมันเหมือนกับว่าเรารู้จังหวะรู้มุมต่างๆของเราเอง
ก
ฮะ
เวลาการพูดอะไรต่างๆเราก็จะรู้อย่างอย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้เราก็จะแบบรู้
อ่า
มุมเออ
อ๋อรู้มุมว่ามุมไหนสวยมุมไห่
นี
ใช่ค่ะแล้วเราแต่มันต้องมาจากความรู้สึกของเราด้วย
นดีเออแล้วก็ดู
โอ้โห
เขา inner เราเราเชื่อแบบนั้น
inner เราสวย inner เราต้องสวยด้วย
เราต้องเชื่อเนาะ
ใช่ค่ะมันใช่เลย
อ่ะเรากลับมาในรายการกันต่อนะฮะ
ชอบ
แฟนๆบางคนสงสัย
อ่า
ครับ
ว่าโอ้โหมากันสี่คนขนาดนี้อยากจะขออยากจะ request ได้ไหมอยากจะเห็นแต่ละคนทำอะไรหรือแขกรับเชิญทำอะไรอย่างนี้บอกได้ไหมฮะ
จริงๆก็ได้นะคะ
โอ้
ครับ
โดยเฉพาะผมจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงของละครครับ
อ่า
ละครที่เป็นละครของสี่โพธิ์ดำเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งแบบว่าเล่นกับแขกรับเชิญด้วยอันนี้เนี่ยผมคิดว่าเราสามารถที่จะให้คุณผู้ชมนะฮะเสนอเรื่องราวที่
ครับ อ๋อ
ใช่ว่า
คุณอยาก
ใช่
อยากจะดูเรื่องอะไรอะไรอย่าง
ดูเนี่ย อ่า
เพราะว่าแต่ละสัปดาห์เนี่ย
นี้
character จะเปลี่ยนเรื่องราวจะเปลี่ยนไม่ได้เป็นแบบ
ค่ะ
ใช่
เรื่องเดิมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ลองเสนอมาได้ว่าอยากเห็นละครนี้ในแบบไหน
คือสมมติอาร์ตแบบกำลังอินกับเงาใจอาร์ตขอได้ไหมแบบขอให้แบบเล่นเงา
เออ
อ่า
ใจเลย พี่แก้มเป็นนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยสุดสบายมาก
แน่นอนอยู่แล้วมั้ง
ได้ไหมลำบากไหมอ่ะ
เลย
ต้องต้องเป็นพี่แก้มแน่นอนอยู่แล้วครับ
จะต้อง
ผู้หญิงคนเดียวใน
เพราะว่า
ผู้หญิงคนเดียว
รายการ
เออไม่ได้
ยกเว้นวีคนั้นแขก รับเชิญเป็นผู้หญิงมาหรืออะไรอย่างนี้เออ
เออ
คือพูดได้เลยว่าในรายการนี้แก้มวิชญานีสวยที่สุด
ใช่ อันนั้นก็ไม่ควรจะ น้องก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน แต่ไม่แน่ค่ะต้องดูติดตามพรุ่งนี้ว่าในละครหนูอาจจะไม่สวยที่สุดก็ได้
อ่
อ๋อ
เพราะว่ามันมีบางคนนะคะที่เขาแต่งตัวสวยมากจริง
า เหรอ
เอาละ
แต่งหญิงแล้วแบบเฮ้ยสามคนนี้
จริง
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
ต้องดูว่าใคร
คือ
อ่ะเดาว่ากันอ่ะเพราะกันดูโครงหน้าดูสวยหน้า
หน้าหวานเนาะ
ๆพีคเลยคือไม่พีคกว่าผมเลยคือผมไม่ได้เป็นผู้หญิง
หวาน เหรอ
อ่านเนี่ย
คือ
สวยกว่าคุณ
พี่ไปเฉลย
วันนั้นน่ะ
ด้วยเหรอ
ซะแล้วเนี่ย
ไม่โดมโดมเป็นคุณหรือเปล่า
ไม่เฉลยไม่เฉลยไม่เฉลย
ไม่เอาดิ
เฮ้ยผมนี่คือสไตล์พระเอกครับในเรื่องใน
ต้องรอติดตาม
อ๋อเป็นพระเอก
เรื่องผมจะเป็นสไตล์พระเอกเน้นแบบว่า
อ่
อ่
พระเอก
า
า
เท่ๆพี่แก้วจะเป็นแบบนางเอกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าจะมีที่นางเอกกว่า
อ๋อ นางเอกสวยกว่าสวยกว่าแก้มวิชญานีอีก
นางเอกกว่านี่คือทุกคนต้องทุกคนต้องยอมเขา
อุ้ยพี่อาร์ตยอมต้องดูพี่อาร์ตต้องดู
หรอ คือทุกคนโครงหน้าดีหมดอ่ะเดี๋ยวต้องดูว่าใครจะออกมาสวยทีนี้แขกรับเชิญพรุ่งนี้
ต้องดูต้อง
spoil ได้ไหมคะว่าเป็นใคร
เออ
ได้
พี่กวาง เอ บี Normal ค่ะ
spoil หน่อยนี่คือเต็มๆเลยนะ
อ่า นี่ spoil แล้ว
เขาให้บอกได้
บอกได้
บอกได้
ค่ะ
ก็บอกได้บอกได้ให้พี่กวางมาทำอะไรบ้างอ่ะ
เลยบอกได้เลย
เออ
คร่าวๆคร่าวๆไม่ต้องบอกหมด
แน่นอนว่าพี่กวางเนี่ยมีเพลงฮิตเยอะแยะมากมายเล
อ่า
ใช่
ยนะครับได้ร้องเพลงฮิตกับพี่กวางแน่นอนแล้วก็เป็นการการ arrange ที่แปลกใหม่มีความพิเศษมากขึ้นกับพวกเราสี่โพธิ์ดำ
ใช่ครับแล้วต้องบอกเลยว่าพี่กวางเนี่ยเป็นหนุ่มล็อกไงดูแบบเท่ๆดู
ครับ เออ
อืม
มาด
อ่
ง่า
นิ่งๆผมบอกเลยว่าพี่เขาไม่ได้นิ่งครับผม
า
ไม่ธรรมดานะพูดเลย
ไม่ธรรมดา
ไม่นิ่งเลยไม่นิ่งเลย
อยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงอย่าลืมดูพรุ่งนี้จริง
ใช่ค่ะ
ถามเรื่องเพลงนิดนึงเพลงที่มีการแต่งใหม่การ arrange ใหม่นะคะเราเป็นคนดูเราก็รู้สึกว่าโอ้ยสี่คนนี้ขั้นเทพอยู่แล้ว
อ่า
ๆฮะ
แต่จริงๆยากมะเพลงที่แบบจะต้องมาร้องมา
เออ
arrange ใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆยากนะคะ
อืม
ยาก
ยากไหมคะโดม
ยากนะครับ
ทำไมครับโดม
คือมันคือการร้องด้วยกันสี่คนร้องเป็นกลุ่มเนี่ยมันถือว่าเป็นเป็นงานที่ต้องอาศัยแบบการซ้อม
ค่ะ
ต้องอาศัยการวางการดีไซน์การร้องที่มันแบบต้องดีถ้าเกิดเราวางไม่ดีมันอาจจะรกเกินไป
ครับ
ใช
อาจจะแบ่บว่าไม่เพราะอะไรเงี้ยต้องต้องวางดีๆเพราะเราร้องด้วยกันสี่คนแล้วมีแขกรับเชิญด้วย
มีมี มีโชว์อะไรที่ร้องสี่คนที่ประสานเสียงกันได้ไหมเอาตรงนี้เลยโชว์สดเลยเพลงอะไรก็ได้ไม่ต้องอยู่ในรายการก็ได้พี่อาร์ตโหดเนาะ
อืม
อืม
แก้มไหม
พี่แก้มขึ้นมา
แก้มเป็นคนเหมือนเหมือนครูสอนร้อง
อ่าเยี่ยมขึ้นมา
อ่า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 
เพลงนะครับดูจากชุด
อ่า
สมมติว่า
โดเรมีฟาโซ
วันนี้
เงาใจ
โดยไม่ทราบ
อ่ะ
โด โดมีซอ โด
มี
มีซอโด
เอ
วันนี
อ๋
้
อเอาเป็นแค่ออเดิร์ฟ
เอาเดินไปก่อน
เราก็ใช้แบบว่าโน้ตดนตรีที่เราแบบรู้จักกันอยู่แล้วเงี้ย
อ
ฮะ
อ๋
ค่ะแล้วเป็นเสียงตามตามโน้ตอะไรอย่างงี้ใช่แล้วพอ
ไปใส่ใน
อ
แต่ละเพลงมันก็แตกต่างไปอีกมันก็จะมีโน้ตประสานนู่นนี่นั่นอะไรไปอีกค่ะ
ครับ
อ่าฮะ
อ่า
ใช่ครับ
อ่ะทีนี้สิ้นสุดการรอคอยแล้วต้องบอกว่าเป็นรายการที่เรารอคอยมายาวนานมาก
ครับ
ครับ
ใช
นะคะอาร์ตเป็
ใช่
่
นหนึ่งในคนที่อยากจะเห็นรายการนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ความคาดหวังจากแฟนคลับเป็นยังไงบ้างเขามี
อืม
feedback กับเรายังไง
แฟนๆว่ายังไงฮะ
ผมว่ารายการเรานี้เอ่อชัดเจนนะที่ต้องการให้คนดูมีความสุข
ใช่
ครับ
อ่า
แล้วก็เรียกว่าเพลิดเพลินกับรายการของเรา ไม่ว่าจะทั้งเอ้ยฟังเพลงก็เพราะจังเลย
อืม
แล้วดูพวกผมคุยกันแล้วรู้สึกว่าเอ้ยสนุกจังเลย ดูละครแล้วเอ้ยตลกสนุกสนานเฮฮาจังเลย
อืม
แล้วคุณก็นอนหลับฝันดีด้วยรายการของเราก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแค่นี้คือเป้าหมายของพวกเรา
ครับ
ใช
แล้ว
เอ่อ
ใช่ครับ
ค่ะ
คือเราอยากให้ทุกคนได้เห็นใน นอกเหนือจากการที่เราเป็นนักร้องแล้วนะคะ พวกเราสามารถที่จะทำให้ทุกคนสนุกสนานไปกับการในในมุกต่างๆในในการร้องเพลงที่ไพเราะต่างๆ
อืม
นี่ชมตัวเองไว้ก่อนเลยนะคะ
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนได้รับฟังสิ่งต่างๆ จากพวกเราแต่ละวีคมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่มีที่จะ
ครับ
ซ้ำหรืออะไรอย่างนี้ อยากให้ทุกคนได้เห็นศักยภาพของพวกเราทั้งสี่คนมากขึ้น
อืม อ่า
ก็ต้องบอกเลยว่าทั้งทั้งสี่คนเนี่ยนะคะศักยภาพเนี่ยพัฒนาแบบก้าวกระโดดจริงๆก็คืออย่างคุณแก้มเนี่ยตั้งแต่ปีสี่ใช่ไหมคะจนมาถึงทุกคนจนถึงวันนี้นะคะเพราะว่าผ่านการเคี่ยวกรำ
ค่ะ ค่ะ
อย่างหนัก
เที่ยว
เที่ยวกรำเลย
จริง
รำเลยเหรอฮะ
ทีเดียว
ๆใช้คำนี้ได้ไหมคะ
ชอบคำนี้มาก
ใช่ครับเพราะว่า
เคี่ยว
เลยอ่ะ
คนสุพรรณจะรู้จักคำนี้ใช่ครับ
กรำ รู้จักใช่ไหมคะเคี่ยวกรำอุ้ยน่ารักมาก คือเบื้องหลังการถ่ายทำการทำงานคือต่างคนเนี่ยก็ต่างผ่านคอนเสิร์ตผ่านละครผ่านงานพิธีกรมานะคะ
ค่ะ
ใช่
แต่ครั้งนี้เนี่ยมีคุณบอยถกลเกียรติไปควบคุมการถ่ายทำในเบื้องหลังด้วยนะคะคุณบอยสอนอะไรอีกบ้างนอกจากตะกี้ที่ที่บอกมาแล้วอะอย่าทิ้งคนดูเรามีภาพเบื้องหลังที่คุณบอยไปคุมการทำงานด้วย
ค่ะ
หลายอย่างมากครับเรื่องเรื่องของการที่เราจะทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยมันจะมีการที่จะปรับปรับเปลี่ยนในในสภาวะที่ที่แบบว่ากระทันหัน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เรา
อ่า
อืม
ได้ได้ได้การฝึกฝนเพิ่มเติมจากการทำรายการนี้ด้วย
ครับ
นั่นคือเราเรามีการที่ต้องแบบเตรียมสมองเตรียมการรับมือต่างๆ
ใช่เราต้องมีไหวพริบเราต้อง
ใช่ครับ
อ่า
มีทุกๆอย่าง
บางทีเปลี่ยนเนื้อสดๆหน้าเวทีใน
อ่
อ๋
การอัดเนี่ยก็ต้องแบบ
า
อ
ว่าปรับให้ทันความเร็วตรงนั้นเลย
ปรับตัวเองให้ทัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นี่นะฮะ
สิ่งที่สิ่งที่มีบอยสอนจริงๆต้องบอกว่าเยอะ
อ๋อ
เยอะมาก
มาก
ครับ
เรื่องของ message ต่างๆที่พูดออกไปเนี่ยคือเป็นการสื่อสารว่าเรากำลังพูดอะไรอยู่
มัน ใช่
อ่า
หรือว่าแม้กระทั่งเพลงทุกเพลงที่เราร้องเนี่ยคือ
ฮะ
ฮะ
ร้องให้มัน
เพลงนั้นเนี่ย
ใช้คำว่า
ใช่
สื่อสารน่ะ
ฟินที่สุด
ใช
ให้ฟิน
่
ร้องให้คนฟังแล้วรู้สึกโอ๊ยมันโดนอ่ะคนลุก
ที่สุด magic มี
ใช่
magic มันต้องมี
magic นะฮะ
เรียกว่าลงละเอียดไปถึงอารมณ์เพลงอะว่าแบบเฮ้ยเพลงเนี้ยมันต้องอารมณ์แบบนี้
magic ใช่ ค่ะ
ครับ
ก็พี่บอยจะละเอียดในเรื่องของว่าเออคนคนดูก่อนนอนถึงเพลงจะเศร้าแต่เราต้องร้องยังไงให้คนดูแบบหลับฝันดี
อืม
ใช
อะไรอย่างเงี้ยเขาจะลงรายละเอี
ไม่ได้แบบว่าหลับ
่
ยดว่าแบบ
ไปด้วยความรู้สึกที่ไม่
ทุกอย่าง
คือไม่ใช่ฟังดูรายการแล้วกลับไปนอนร้องไห้
ใช่
เพราะว่าเพลงเศร้าไง
ค่
อ๋
อย่างนั้นใช่ไหมคะก็
ะ
ใช่ครับ
คือยังไงก็ตามก็ต้องให้คนดูหลับฝันดี
อนี่ ครับผม
ครับ
อยากให้สี่คนฝากสี่โพธิ์ดำค่ะ
ฝาก
ครับผม
ครับ
เลยค่ะ
ครับโดม
ผมก็
ต่อเลยครับน้องฮะ
ครับ
ขอฝากด้วยละกันครับรายการนี้อยากจะบอกเป็นรายการหนึ่งที่พวกเราทั้งสี่คนนะครับแล้วก็มีทีมงานอีกเยอะแยะมากมายนะครับร่วมกันทำร่วมกันสร้างขึ้นมานะครับแล้วก็ทุ่มเทมันมากๆแล้วก็ถือเป็นรายการหนึ่งที่คุณจะได้ฟังเพลงเพราะๆได้เจอกับมุกตลกนะครับแล้วก็ได้เจอกับหลากหลายมุมของพวกเราทั้งสี่คนและแขกรับเชิญในแต่ละสัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นครบรสแน่นอนนะครับได้ฝัน
ใช่ ค่ะ
ครับ
ดีกันแน่นอนทุกคืนวันพุธนะครับสี่ทุ่มยี่สิบครับ
ค่ะ
พรุ่ง
ค่ะ
ครับผม
นี้ก็เป็นเทปแรกแล้วนะคะยังไงก็
ใช่
อืม
ฝากติดตามพวกเราสี่โพธิ์ดำด้วยนะคะฝากติดตามตลอดไปด้วยนะคะวันบันเทิงด้วยค่ะ
อ่าวันนี้นะคะขอขอบคุณทั้งสี่คนแต่ว่าอยากให้ลากันไว้ด้วยเพลงที่คือวันบันเทิงอนุญาตให้คุณใช้ลิขสิทธิ์แล้วนะคะขอ
ครับ
ครับผม
ให้ลาด้วยเพลงนี้นะคะ
ครับ
ค่ะจากทุกคนค่ะ
ครับขอบคุณที่ให้เกียรติพวกเราครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับวันนี้ขอบคุณครับเอาร้องส่งนิดนึง
จากโบดำค่ะ
อ่ะ
One two three
สี่โพธิ์ดำพวกเราคือสี่โพธิ์ดำสี่โพธิ์ดำเรามาแล้วสี่โพธิ์ดำสี่โพธิ์ดำพวกเราคือสี่โพธิ์ดำสี่โพธิ์ดำยังไงก็สี่โพธิ์ดำ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ